ครับนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพรเลยนะโจโจ เอส โจ เอฟซีทุกคณะทุกกลุ่มเลย เนาะฟังหลวงปู่โยวันนี้ก็โจนะ
โอ้เลข แนวทางลาวปู่เนาะ ไป อันนี้เนาะค่ะสิบเจ็ดตุลาลาวมันออกสิบหกเนาะค่ะปู่เนาะ แล้วก็รัฐบาลไทยก็ออกหกเก้าตรงแต่ว่าแอด
จ้ะ
นึกว่าทำคลิปไปแล้วก็เลยลืม เล่าเรื่องพูดเรื่องเดิมอีกแล้วเนาะลืมลืมค่ะปู่
ไม่
นึกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดเนี่ย
จ้ะนึกว่าโหลดคลิปไปแล้วพอมาดูไล่อ้าวลืมก็ยังคุยกับสาวเยอรมันว่าโอ้ลืมคลิปปู่พิษณุโลกมันว่า ฮะ สาวเยอรมันบอก เอาลืมเหรอเออนึกว่าอัดแล้วก็ลืมจริงๆก็ว่าอย่างงี้เขาก็ได้คุยกันอยู่ค่ะกับสาวเยอรมันเรื่องนี้ แล้วก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สิบห้าตุลา สิบห้าตุลานี่เข้าสองห้านะห้าสองนะคะปู่เลขปู่ วิ่งรูดสอง
เราอาทิตย์ที่แล้วพูดสองวันนี่แหละนะที่ทิ้งไปที่ทิ้งไปนี่ไงหกห้าไงทำเข้าสองห้าเข้าหวยไทยด้วยแล้วหกเก้า
เก้าหนึ่งจ้ะ สิบสามตุลาวิ่งรูดเก้าเข้าที่วิ่งรูด สิบสามตุลานี่เป็นสองรอบนะเข้าหกห้านะเข้ารอบแรกหกห้า ตรงๆวิ่งรูดเก้ากับห้าเข้าด้วยกัน สิบตุลานี่วิ่งรูดสามกับเจ็ดเข้าสามกับเจ็ดเนาะค่ะ เลขปู่นี่เพ้อไม่ได้นะแตกสามตัวเด้อเรานี่ เนาะค่ะปู่ งวดที่แล้วถือว่า
วันจันทร์วัน นี่แหละรู้กันวัน งวดที่แล้วหลุดหมดเลยนะ
อ๋อจับปู่หลุดก็คือหลุดเนาะค่ะ
ไม่มาเลย แหมหลุดหมดเลยไม่มาเลยวิ่งก็ไม่มาวิ่งไม่เข้าจับ แต่แต่มันมาแต่เราจับไม่เข้า
จ้ะ <laughs> มีเข้ามีหลุดเนาะอาจารย์
ไม่เป็นไร
เข้าทุกเข้าทุกงวดนี่ปู่จะอยู่ไม่ได้นะนี่
ใช่
อยู่ประจำที่ไม่ได้
อยู่ได้ขอให้มันต่อเถอะไม่มีใครมาทำอะไรได้
มา นะ <laughs> นะฮันพูดแย่ปู่นะคะ
ไม่ใครทำอะไรได้นะ
<laughs> อยู่ไม่ได้นะปู่ดิ
ใครจะมา
เอฟ ซี ไปหาเยอะ
ใครจะมาทำอะไรเรา ไงขอให้มันตกทุกงวดทุกงวดเนี่ยมันแตกสี่ตัวสามตัวมันจะอยู่ไม่ได้มันจะเป็นอะไรจะอยู่ไม่ได้หรอ
เอฟ ซี ไปหาเยอะไงครับปู่
ก็อยู่ไม่ได้เจอ เจ็บไข้ได้ป่วยตายใครจะมาทำอะไรเรา
ฮะปู่ที่อยู่ไม่ได้คือ เอฟ ซี ไปหาเยอะคนไปหาเยอะ
เออส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักถ้าไม่แนะนำนะมาเจอตัวจังๆนี่นะนั่งพูดอัดคลิปเยอะอยู่อย่างเงี้ย
จ้ะ
เอ้า ทำอะไรปู ปล่อยหวยดิใครแล้วเนี่ยก็โจเนี่ยนะให้ดูติดตามโจเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกำลังอัดคลิปอยู่นะ
<laughs> อ๋อ จังหวะและโอกาสนะคะปู่เนาะ
แต่บอกไปแล้วมามันมีคนนักท่องเที่ยวมาเช้าเสาร์อาทิตย์นี่ วันนึงก็เยอะถ้าเป็นช่วงเทศกาลโอ้โหเป็นพันพันสี่ห้าพันนั่นโจ้วันวัน
โอ้ เยอะแท้
ปู่เนี่ย ปู่นี่ไม่ลงคลิปยังได้เลยเนี่ยนะ
จ้ะ
คนมาเที่ยวถ้ำเนี่ยบอกไปก็ถ้ำเนี่ยนะพอบอกให้เบอร์ให้ไลน์ไปให้เบอร์ให้ไลน์ไปมาทุกวันให้ไปทุกวันคนที่เจอคนชอบว่าโอ้โหจ้าเอ๋กันเลยได้ไปนะ
จ้ะ
แต่มาลงคลิปก็เออเผื่อใครเขาอยากได้อะไรแล้วมันก็กว้างเอาไว้หน่อยจะให้ไม่ให้ไม่ทำอะไรแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
จ้ะ
เออใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำก็ไม่ไม่เป็นไรนะ
ไม่ว่ากันไม่บังคับนะคะปู่เนาะ
เราก็ไม่ใช่ว่าเรา ใช่เราไม่ได้บังคับเราก็ไม่ใช่ว่าเราแม่นจะไปดูใครก็ดูไปนะเราก็แค่ว่าพอถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ไปตามเรื่องราวนะ
จ้ะ ก็เป็นแนวทางนะคะปู่
จะใจเป็นแนวทาง
ให้ เสริมบุญไปใครมีโชคก็เขาได้ทำบุญต่อ เราก็ได้ต่อต่อไป
เออ เออเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะบอกอีกแล้วบอกเอาเอาตังมาซื้อไอ้แทงไอ้ ถังเก็บน้ำสักสี่ลูกนะเดี๋ยวรอก่อน
จ้ะ
สักหมื่นเดียวนะนะบอกสักหมื่น
จ้ะ
อืม
อ่ะเลขแตกอีกนะปู่ให้แตกสามตัวแล้ววันเนี้ย
หมื่นนึงก็คงไม่ยากหรอกนะโจนะ
จ้ะ แบงค์พันสิบใบปู่
มัน ใช่ก็แค่นั้นแหละ นี่ก็แล้วก็แก๊กก็แก๊กยังได้ตั้งหกหมื่นห้า
โอ้
หกหมื่นห้าเขาถึงเขาสมทบทุนมาทางโน้นมาก็เอาไว้ให้พระใช้ไง
เขา จ้ะ
เขาพระใช้เราก็ของเราก็ได้ใส่ซองพระห้าพัน
โอ้ได้เยอะค่ะ
แล้วก็ซื้อไก่ซื้อซื้อไก่ซื้ออะไรต่ออะไรเครื่องอัฐบริขารทั้งหมดอยู่ที่เราหมดเลยนะไอ้เงินมาหกหมื่นห้าเนี่ยนะ
ครับปู่ โอ้ได้เยอะเหมือน
เขาก็ เขาก็เรียอะไรกันเขาก็ไปเขาเอาไว้ ให้พระเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ายาไงเขาไม่ได้มาสมทบกับเราตัวนี้
จ้ะ
เราก็ไม่เป็นไรเนาะ
จ้ะ
ก็เราตั้งใจจะทำตัวนี้ ก็สร้างสร้างให้เสร็จนะเดี๋ยวก็ทำต่อ ตอนนี้ยังก่อนนะโจนะยังก่อน
จ้ะ
วันจันทร์เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะถูก อีกนะมีเปอร์เซ็นต์
ก็แตกสามตัว
แต่ปล่อยเราก็มั่นใจเลยนะปล่อยก็มั่นใจถ้าใครมั่นใจตามเราก็ซื้อไม่มั่นใจก็ไม่ต้องซื้อนะแค่นั้น
จ้ะ
ถ้าพร้อมเราก็เริ่มเลย
พร้อมแล้วค่ะปู่วิ่งลูดเด่นมาค่ะปู่
วิ่งลูดไปที่ สี่กับเจ็ด
สี่กับเจ็ดจ้ะ
ไปกลับบนล่างเลยจับคู่สามตัวสองคู่
จ้ะ ค่ะ
สองตัว สี่คู่นะครับไปที่สามตัวก่อนเลยเนาะสามตัวก็สี่สี่เจ็ด
สามตัว อะอะไรนะ
สี่สี่เจ็ด
อ๋อ
สี่สี่เจ็ด
เบิ้ลหน้าเนาะสี่สี่เจ็ดค่ะ
หนึ่ง สี่เก้า
หนึ่งสี่เก้าเนาะค่ะ จ้ะ
สองตัว ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
แถมสี่สองไปตัว
สี่สองแถม
อ่าจ้ะสี่สอง
จ้ะ เลข
แค่นี้นะให้
สี่เลขสี่ตัวค่ะปู่
ให้แค่นี้ เลขสี่ตัวก็ ตองสี่เลยตองสี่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 เจ็ดเลย
โอ้ สี่สามตัวแล้วก็เจ็ดนะคะปู่
จ้ะ
สี่สี่สี่เจ็ดโอ้
อืมปีนี้
ไอยาอาตือ
ตีปีนี้สี่มันเป็นพระเอก
โอ้
วันนั้นจะแตกสี่ตัวก็อย่างนี้ละอืม
<laughs> เลขเลขที่นอกเหนือความคาดหมายเนาะ
โอ้ ปูปู ปูเลขตองมา
<laughs> ปู ปูสี่กับเจ็ดนี่เน้นเน้นสี่เหรอครับปู่
เบิ้ลหน้าสี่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 เจ็ดสี่ฮะ
สี่กับเจ็ดนี่เน้นตัวไหนครับปู่
ในทั้งสี่ทั้งเจ็ดเลยเนี่ยเพราะมันอยู่บนล่างนะ
อ๋ออ่ะน้ำหนักเท่ากัน สี่
แต่น้ำหนักมันเท่ากันปูให้มันเป็นเลขบนเลขล่างแต่เดี๋ยวไม่ให้บนล่างให้ใครอยากจะเล่นอะไรเล่นไป ถ้าปูตัดปูก็จะตัดสี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่หนึ่งมาล่างเจ็ดสี่สี่สี่เจ็ดก็
สาม
สี่เก้าไว้ทั้งบนแต่ไม่ตัดให้นะไม่ตัดให้ก็ให้รวบไป นะ
ถ้าให้เน้นนี่น่าจะเป็นสี่สี่เจ็ดใช่ไหมครับปู่เลขสามตัว
ใช่สี่เจ็ดเนี่ยศูนย์สี่ก็สี่เจ็ดเนี่ยนะที่หน้ามาสุดๆแล้วแหละ
หมายถึงอันนี้เลขสองตัวคือศูนย์สี่กับสี่เจ็ดตัวเน้นนะครับปู่
นะ เออใช่ใช่ใช่อืม
สามสามตัวนี้เน้นอะไรครับปู่สี่สี่เจ็ดกับหนึ่งสี่เก้า
นี่แหละสี่สี่เจ็ดนี่แหละนะโจนะ
จ้ะ
สี่เจ็ดจะน่ามาที่สุดแล้วนะ
อ่ะนะคะ เลขน้อยหาง
แต่ก็ ดูของเขาก็ไม่มีตรงกับใครนะส่วนส่วนมากเขาก็จะไปกันที่สามหกเยอะนะ เขาว่าไปสูตรใครสูตรมันเนาะ
ค่ะ จ้ะ
สูตรคำนวณสูตรใครสูตรมัน
นั่น
เราก็ดูไปประกอบ
ขอทวนก่อนนะคะปู่ปู่พิขอทวนตัวเลขแป๊บหนึ่งค่ะปู่ปู่พิษณุโลกนะคะลาวยี่สิบตุลาสองห้าหกแปดวันจันทร์นะคะคือพรุ่งนี้
ได้ได้ ได้
วิ่งรูดสี่กับเจ็ดน้ำหนักเท่ากันเพราะเป็นบนเป็นล่างปู่ว่าเนาะแล้วก็สามตัวมีสี่สี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดเน้นที่สี่สี่เจ็ดสองตัวมีศูนย์สี่สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่เก้าตัวกันสี่สองนะคะเน้นที่ศูนย์สี่และสี่เจ็ดนะคะส่วนเลขสี่ตัวเนี่ยสี่สี่สี่เจ็ดบ้า <laughs> ถ้าออกถ้าออกอย่างนี้สุดยอดเลยเนี่ย
เป็นไปได้ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้สามารถที่เป็นไปได้
ค่ะปู่ เป็นไปได้หมด แนวทางเพื่อนบ้านลาวเนอะอะ หลุดงวดนี้ระวังงวดนี้นะถ้าได้หลุดงวดนี้แล้วก็งวดหน้า ระวังเลขปู่เนี่ย เนี่ย
ไม่เป็นไรนะชอบใครรักใครก็ติดตามกันไปแต่ก็ให้รักโจไว้ติดตามโจไว้นะอืม
จ้ะ
ติดตามโจไว้ติดตามไปก็โจไปไหนมันไม่ได้ไปไหนแล้วมันอัดคลิปอยู่บ้าน แต่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กดหัวใจให้กันจะได้มีกำลังใจทำงานนะ
ค่ะปู่ค่ะ
อืมจะได้มีกำลังใจทำงานนะช่วยเหลือกัน เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเป็นทีมงานเดียวกัน
ก็ จ้ะ
อุดหนุนกันนะอืม
ดูแลกันนะคะใครอยากร่วมบุญกับปู่ก็นี่เนาะค่ะ
ดูแลกันอุดหนุนกัน
อยากร่วมบุญร่วมทานกับปู่ก็ได้อย่างค่าสมุดปากกาเนาะใครยังไม่มีก็ตามล่างสุดเนาะ
อ่า ใจ ไม่เป็นไรเนาะถ้าใครอยากทำได้ก็ทำมานะทำนะโจก็ขึ้นหมายเลขหน้าจอให้นะอยากจะ ให้ปู่ห้าบาทสิบบาทสะสมเมื่อเพื่อเจ็บไข้ได้ป่วยซื้อกาแฟกินซื้อเอทีซื้อกระดาษซื้อปากกาแล้วก็ว่ากันไป
แคปเอาเนาะค่ะแคปแล้วก็ไปขยายดูเด้อ
แต่ตอนนี้ แล้วก็ถ้าเดี๋ยวให้แทงมันขึ้นก่อนนะ พอเงินมันหมดหรือไม่หมดมันขาดเท่าไหร่ก็จะให้โจเป็นสะพานบุญให้ต่อไปให้มันสำเร็จนะ
จ้ะ ก็
ถ้าบอกอีกทีนึงจะบอกทำถังกองด้วยไงทำถังกอง
แท่งน้ำ เหล็กซื้อแล้วเนาะค่ะปู่เหล็กซื้อแล้ว
ทำทำถัง
เหล็ก
ตอนนี้ประกอบเป็นเป็นรูปร่างแล้วโจเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายไปให้ดู
จ้ะถ่ายรูปมาให้เอฟซีดูด้วยเนาะเผื่อเราได้โอ้
ประกอบเป็นรูป ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายรูปไปให้ดู
จะได้สบายใจว่าฉัน
จะรอตอนยกไง
ได้
จะรอตอนยกนั่นรอตอนยกตอนนี้กำลัง ถักโครงสร้างอยู่
จ้ะ
ยกตั้งก็เป็นรูปร่างให้ เอฟ ซี จะได้โอ้หลวงปู่มันทำจริงนะไม่ใช่แล้วโกหกนะ
จ้ะ
เอาแต่เราก็ทอดกฐินได้บุญกันไปแล้วนะ
<laughs> โอ้ยไม่ว่าโกหกหรอกค่ะปู่ จ้ะ
ได้บุญกันไปแล้วนะ ทอดกฐินไปแล้วเอาถวายได้
จ้ะ
หกหมื่นห้าพันนะ
จ้ะ
จริงยอดสุดเลยมันได้แสน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบเก้าบาท ยอดทั้งหมดเลยที่ปู่ซื้อหวยเก้าหนึ่งเก้าได้ออกไปไม่ออกมาออกกูตามหลังนะ
จ้ะ ก็เสียดายเนาะค่ะปู่เนาะ
เสียดาย
ป
จะออกัตามหลังเราเรื่อยนะ
งๆเดี๋ยวงวดนี้ก็ให้แตกสามตัวนะคะปู่
วันนี้ จะทำตัวทีตัวก็ว่าไปไม่แตกเราก็ติดตามกันไปนะนะเพราะมันไม่มีอะไรเลยมันที่มันเป็นที่พึ่งของคนจน แต่ก็ว่าอย่าไปนักหนักหนาอย่างฮานอยอะไรเนี่ยก็อย่าไปนั่นงมกันทั้งวันมันจะเป็นเสพติดนะ
<laughs> อ่ะปู่
มันจะเป็นเสพติด
ได้ค่ะ ปู่อวยพรให้ เอฟ ซี มีโชคหน่อยค่ะวันวันจันทร์นี้
ก็ เอฟ ซีนะวันจันทร์เนี่ย ปู่ก็ขอให้โชคดีมีชัยกัน ให้เงินทองไหลมานะชาลิติเลยจะตามใครก็ตามนะแม่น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 กันจะได้ มีตังไว้กินไว้ใช้กันนะถือมาม่าปลากระป๋องอะไรก็ว่ากันไป
จ้ะ
ขอให้ทุกโชคดีมีชัยนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเลย อย่าเจ็บอย่าจนเลยเนาะก็ขอ อายุวัณโณสุขังพลังเท่านี้เลยเนาะสาธุสาธุเลย
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการจ้า
เจริญพรเลยจ้าเจริญพร
สาธุค่ะ ปู่ไปแล้วเนอะไปแล้วค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุน เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ พี่น้อง ทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปตลอดก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเด้อคำของไปเล่าพรุ่งนี้ก็ขอให้เฮงปังๆรวยๆถูกสามตัวสองตัวแตกเนาะค่ะซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะถูกทุกๆรางวัลที่มีสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ